วันนี้เราจะไปไหนแบ
เราไปนวดครับ
คนที่นวดวันนี้เป็นคนที่พิการทางสายตาคนที่พิการด้านสายตาเขานวดยังไง
สายตาครับ
Ada pelik tanya.
เขาก่อสร้างได้ผมไม่เชื่อแต่ผมจะดูพิสูจน์ด้วยตัวเองจับไก่ก็ได้สุดยอดมากๆ happy มากๆดีจ้ะตัวเอง วันนี้เราจะไปไหนแบ
เราไปนวดครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่รามันยะลา การนวดครั้งนี้มันไม่ใช่นวดทั่วไปเหมือนกับไปตามสถานที่ท่องเที่ยวถูกต้องไหมแบ
ครับ
คือแบเนี่ยก็คือบังแปลว่าพี่ชายนะโอเคแต่การนวดครั้งนี้มันพิเศษยังไง
วันนี้คือคนที่นวดเป็นคนที่ตาบอด
คนที่นวดเป็นคนตาบอดครับโอ้โหเสียงมอเตอร์ไซค์ดังมาก bye bye คือคนที่นวดวันนี้เป็นคนที่พิการทางสายตา
สายตาครับ
แต่เขามี skill การนวดที่แบบว่าคนในหมู่บ้านเนี่ย
จะมานวดกับเขา
คือจะมานวดคือถ้าหากว่าแบบก็ไม่ขันอะนวดขึ้นแล้วโด่งเฮ้ยมึงต้องใช้งานแล้วนะ
ปิดตรงนี้ก่อนก็ได้
ไม่แต่ว่าการนวดของผมครั้งนี้มันไม่ใช่จะไปนวดส่วนนั้นไม่ใช่ว่าผมจะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูว่าเฮ้ยผมรู้ว่ามีหลายคนอะที่สงสัยแบบผมอะเฮ้ยคนที่พิการด้านสายตาเขานวดยังไงอะแล้วเขาต้องคลำแล้วคลำถูกจุดอะไรไอ้นี่ส่วนตัวนะคือผมอยากจะรู้อะผมไม่ได้มีเจตนาจะพูดเรื่องไม่ดีนะแต่คือผมสงสัยจริงๆอะผมก็เลยอยากจะมาพิสูจน์เลยเนี่ยจริงๆตรงนี้ครับตรงนี้เขาก็ฝีมือดีเหมือนกันนะแต่ว่าพอดีว่าวันนี้เขาไม่สะดวกเนื่องจากว่าภรรยาเขาไม่สบายถูกไหมครับ เอาแนวอารมณ์ต่างประเทศอะเดินซอยเกาหลีอะที่มีหลายบ้านอะอันนี้แกเกาหลีอันนี้เกาหลี
Duduk seorang ah?
ยาซินอยากให้เงินเขาอ่ะเนี่ยแต่ว่า ยาซิน ใช่ก็ ยา
ไปอยู่คนเดียว
ไป อ๋ออยู่คนเดียว
เนี่ยบ้าน
เฮีย ไม่อยู่คนตาบอดเอ้าเขาแล้วเขาเดินได้ไงอ่ะ
ในหมู่บ้านนี้เข้าไป
เขาไปได้ทั้งหมู่บ้านเลย
ก็ก่อสร้างได้
ก่อสร้างได้สามอะไรก็ ปกติเขามีค่าบริการอะไรยังไงอ่ะ
Mak ada dak pergah le, ibasa wi demo wi tu tahu.
อ๋ออยู่ที่เขาจะให้เลยเฮ้ยคือภรรยาเขาก็เป็น
ครับ Anak boleh dah mak? Dua. Oh, น่ารักกันลูกนี่ยาเตติน่านี่ฮะทุกคนนี่
ผู้หญิง
ยิงโอ้
เดี๋ยวผมลองดูนะลองดูลองปิดตาเดี๋ยวลองหมุนสัก10 รอบก่อน เขาไม่ใช่ไม้อ่ะ
เขาชำนาญแล้วไงเขาจะรู้จุด
โอ้
ทางนั้นแหละ
โอ้ทำไมรองเท้ามันติดเนี่ย
มา
ไป Saya Yasin. Wahi ออกกำลังกายอะ Rasa main muay, main bola apa rasa lengah tubuh, lengah kaki.
Ya.
Wah, kena baik dah tidur.
Tidur netai.
Tidur neteng.
Ya.
ฮะ แล้วเขารู้ได้ไงแบบปุ๊บแล้วจับหัวเลยอะ เลี้ยงลูกสองคนเดินทั้งหมู่บ้านได้ ก่อสร้างได้มาเลยฮะเย
Meleh tak sawak. Tapi burung pera boleh pera laka.
คือเวลาเขากดมันกับแบบมันถูกจุดมันแบบบอกไม่ถูกบอกไม่เดี๋ยวผมขอแบบสรุปทีเดียวได้ไหมถ้าทำเสียงฟินได้ไหมโอ้ย
Ya buat boleh. Sedap sungguh.
แม่มาอายุเท่าไหร่ครับ
Umur 54.
54
เอาอย่างกับมวยปั้มเลย Pak Bemak, mak ah nak tanya sikit saat ni.
Ya, tanya.
Boleh Bemak jalan dak nak makan kayu dak nak makan apa?
Tak.
Pak Bemak tahu bek no atau
Bemak ni kalau royak betul-betul bemak buah.
Oh, adi dulu pagar apa banyak ah?
Umur 4 tahun tak apa tu. Lepas tu tak tahu jalan buah lebih pada dia mau nampak lagi.
Pak Bemak buat rumah teh paku ke apa? Tahu bek no teh lubang.
Paku bemak boleh nak tengok dulu nak paku boleh ni.
ฮะเดี๋ยวเราจะให้แบมะลองตีตะปูดูเป็นยังไงนะเขาเดี๋ยวให้เสร็จตรงนี้ก่อนเขาบอกเดี๋ยวเขาจะโชว์ให้เลยถ้าไม่เชื่อ
ตะปูที่เป็นมา
โอ
ตอกเอ้งเอาไว้
ตะปูที่เขาตอกเอง
Banyak nyo pukul nyo boleh boleh.
โอ้ปากกาบะพงเนาะ
Boleh.
ฮะ
Boleh. Dah nyo kita biasa belakang. Dulu kita nak nyo turun palau dulu sawan.
คือเขากดดีคือมันจะจืดแต่ว่ามันเป็นจืดที่เขาถูกจุดมากอะคือผมออกกำลังกายเตะมวยคือขาผมใช้เยอะมากกล้ามเนื้อขาเตะมวยฟุตบอล เตะแฟนด้วย
Bunga boleh sawan.
เตะแฟนด้วย
Tewas benih nak tewas nyeleu boleh.
โอ้มาแบบมาก็ตะเบบุกง
Oh. Ah tubih tu boleh tubih kena tak kena tak tahu.
อ๋อ Kamu mendengar suara burung baik
Ah, boleh.
pop pop เอาแล้วอานัสไปก็anak emak dah tu.
กล้องเดียวดีกว่ามัน insert แล้ว
Sungguh nak memang nampak besawan ngoyak piyo hok adik dak kukuk boleh buat kukuk.
Tak tahu tu memang.
Oh,มั่วนะแบบนี้มั่วนะกะหัวเราะกะยิ้ม
เขินเขินเลย Malu malu
Hok ni nak tahu sungguh memang dah bukan nak go tu. Ada dak go ni go tu ko luruk ada ko sa.
Tak ada.
Oh, hok tu kena pakai boleh saret, boleh saret kengok apa.
ใจกังอัพสาย
Oh, saya sumuk ego apa.
<laughs>
Tak
กูถามเขาไงว่าอยากเป็นความรู้ไงอยากรู้ว่าไอ้นั้นเนี่ยถ้านวดมันจะใหญ่หรือเปล่าเขาบอกโอ้ไม่ได้หรอกไม่มีกูก็ถามว่าแล้วถ้าใส่ในรังมดแดงโอ้ไอ้นั้นได้เลยเขาบอก <laughs> คือไอ้นี่ผมอยากรู้จริงนะที่ถามตะเกียเพราะว่ามันมีใน Google เยอะนวดอะไรอ่ะ บอกแม่มะได้ไหมว่าอย่าเดี๋ยวไปดูนั่นเดี๋ยวมือแม่มะหัก
Yo kata jangan duk kena situ lagi patah tangan memang. Celah dah.
Oh, tak dok pergi.
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่มีโอกาสเอง
เออทานนอกเละสุแม่มะ
Tanah kat atas tu lu pelik.
อ๋อ <laughs> อาโมทันดุกังอ่ะ
Dukung tak lewat gaduh, lembut lutut ke bawah habis.
เชื่อลงคลิปนี้ไปดังแน่
เจ็บแล้วเหรอ
โอ้สุดยอดสุดยอด แบตเซอร์ได้ไหมนะ
Eh?
Nak แบตเซอร์dah.
Urah lama.
โอ้โหโอ้โหเวนกรรม ขยับขยับ
Serah ni. Serah apa tak tahu.
Ada.
อันนี้ก่อน Nerak pula.
Ni kak.
อ่ะได้กะ
Ha, ngekeng tiap mak.
Ngekan boleh nanti malam-malam ni.
เออ โอ้โห มิ โอ้เขารู้น่ะคือผม train ฟิตเนสเล่นแขนไงวะนะแขนมันตึงๆกล้ามเนื้อเขารู้สึกเขาบอกว่ารู้สึกได้นั่นนะ ดูนะ เขาบอกนะนอนไม่ได้หรอกคนมานวดอ่ะจะนอนยังไงอ่ะดูดิแต่จะแกล้งกรนนะแต่ผมจะแกล้งกรน
Ha, ni lila dah ni.
ช่วยไปเอาแตงกวานี่มันจะไปใส่ในเป้าเนี่ยเอาท่อมอไซค์ก็ได้
Kerah perut dia weh. Nak muai lah ya.
เพื่อ
นักมวย
อย่า
Ah, labet kerah perut orang lah.
โอ้ภูมิใจว่ะ
Tak isak ke kau? Ah, habis kata dah.
แม่ทำไปหน่อยสักก่อนหน่อยสักก่อน
Dia tak bahu.
<laughs> ไม่ได้กิน
แต่อาทิตย์
Ah, kerah sungguh lah. Dia kerah sungguh. Ah, sudah.
Ada apa? Aku tangan lah.
Boleh berjebul.
Ada tahu dah.
Ada sungguh dah.
Benar ni ada sudi kau ada tu.
Sokmo bemak, orang mari mecek melu kok bemak kecek bek ni, sokmo nak.
Ah, tak boleh saja orang ni banyak beg. Asal tak suka kecek nak tidur ada nak tidur tak se nak ye. Dah tak? Tak besar dia yon ni. Tak jamu. Jamu tak besar.
เฮ้แบบว่าสุดยอดเลย เสียหมดเลยผม
Nak itu urut kepala.
Pala nak pala sungguh.
Kepala sungguh.
Ano, no. นี่เขาบอกหัวจริงนี่เนี่ยบอกหัวจริงโอ้โห Memang tolong lurut pala wi dia tidak tengok tino atau yo kasih tu sungguh dak boleh tak?
Ayah dia perut yo. Payah Ba, ni kami kertas pasir gonyoh lu dada.
ฮะสบายใจ โอ้ไปเรื่อย แล้วทุกคนดูนะเดซวันบอกผมว่าเขาก่อสร้างได้ ผมไม่เชื่อ แต่ผมจะดูพิสูจน์ด้วยตัวเอง
Aku mana sini?
โอ้ Bawa ubek boleh tak waktu ubek?
Ubek.
โอ้
เอาดิ เอาไปเก็บไปด้วย
Papa tamak air boleh tak mak?
Allah ni pis ni kulit bawang.
ฮะ sungguh? ได้ด้วย
Tamak sana sabar.
Ikat.
Ikat air. Apa ekor gini nak gini.
Sungguh eh?
Mari.
นี่คือวิธีการเรียกไก่นะ เรียกไก่ให้มา
Tak lapar dah boleh.
เฮ้ยจับไก่ก็ได้ เฮ้ย
มาดิ
อัลลอฮ์โอ้โห
Berapa ni? 1 2 3 4 jatuh sekor 2 3 4.
เฮ้ย นี่แบบmak kau sepang ada demo nak mari lu kot. Yang mari kampung ke apa mak?
He sini.
Gah apa ko demo nak tu ko mak nak bemak luek no but apa?
Bo 085 086
085
085 628 5370.
การจ่ายเงินของเขาเนี่ยครับกี่บาทก็ได้ เขาก็จะให้เดี๋ยวก็100นะเดี๋ยวก็ให้มึง200มึงก็เฮ้ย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  <laughs> Bemak ni dah. InsyaAllah klip ni turun Bemak ลูกค้าbanyak dah.
Ya.
Okey. Mak ah, Bemak ada tak rasa bek sakit hati, sedih hati bek ni, น้อยใจ
Ada. Demo lain tegur lagi ada hak duk tah kereta, tah gapo tak boleh nak pergi ke mana, mata nampak tak boleh nak jamah. Buat nak tolong diri sendiri tak boleh. Pas kita boleh belakang cuma mata tak nampak ya, so ya.
แบบมะไม่เคยโทษโชคชะตาชีวิตเลย หลายคนนะเวลาผมพูดเนี่ยได้เดยาซีนคุณต้นทุนไม่เหมือนกัน ทุกคนลองดูแบบมะดูแฟนแบบมะกะดูดิเขาสู้ชีวิต ดูเขาสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ เพราะฉะนั้นอ่ะอย่าคำว่าโชคชะตาชีวิตอย่าเลย โอเคแบบมะมาสิ
Ya, terima kasih banyak-banyak, ada salah silap.
Ya, โอเค คลิปวันนี้เราขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกลับไปแจกถุงยางชีพ คนที่ได้รับอุทกภัย ตอนนี้น้ำท่วมลดไปแล้ว แต่ว่ายังมีคนที่แบบได้รับความเดือดร้อนลำบากผมขอบคุณมากเนี่ยตากล้องของเราจับแบบนานมาก จับกล้องนานมาก นี่ก็เหมือนเป็นสวรรค์แล้วก็มีกับเพื่อนๆทีมงานอีกสองคน ใครอยากจะมามาเลย ผมบอกเลยว่าคุณจะไม่แบบไม่เสียใจไม่นั่นแน่นอน เพราะว่าสุดยอดมากๆ happy มากๆบรรยากาศก็ดี แล้วแบบเขากันเองมากไอเนี่ยเขาบอกเลยอยู่ที่คุณ คุณเดินเข้ามาปุ๊บคุณเป็นคนยังไงเขาก็จะปรับตัวเป็นคนอย่างนั้น คุณขี้โม้เล่นกับเขาเขาก็จะเล่นใจดีกับเขาด้วย คุณจะหลับเขาก็ให้คุณหลับแล้วแต่คุณเลย แล้วก็การที่ผมมาวันเนี้ยแรก ๆ ผมก็เกรงนะ ส่วนตัวเกรงเฮ้ยเราจะเล่นกับเขาเราจะเป็นยังไงนะ แต่พอคุยไปคุยมาถูกคอ มันอาจจะมีบางจุดที่เพื่อนๆอาจจะดูว่าเฮ้ยยาซีนเล่นเกินไปไหมอะไร แต่จะบอกว่าเขาอะต้องการเล่นกับพวกเรามากกว่านี้ คุณเป็นยังไงเขาจะเล่นอย่างนั้นนะผมดีใจมากที่มานี่ผมมีความสุขมากๆ และตอนนี้ตัวผมสบายมากๆ ผมไม่เคยนวดแผนไทยแบบนี้ ตอนนี้ผมโล่งโล่งที่จะไปเตะเตะวัวเตะควายมาก โอเค เจอกันใหม่ครับ bye.